ครับสวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับ Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่พระรามสองนะครับ อยู่แถวแถวบางมดนะ วันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ จะไปส่งงานนะครับ แถวร่มเกล้านะครับศรีนครินทร์ร่มเกล้า รามคำแหงนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ขับแก๊ปนะครับ ขับแก๊ปไปด้วยนะ รับงานจากท่าข้ามนะครับ จะไปส่งที่ รามคำแหงศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ ก็ไกลเหมือนกันนะ ประมาณ เกือบห้าสิบกิโลเมตรนะ ใช้เวลาประมาณ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะ ไปที่ กรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ คนละฝั่งกันเลย เก็บบรรยากาศถนนหนทางนะครับให้พี่น้องดูนะครับ ถนนพระรามสอง ไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับ จุดที่มีการก่อสร้างทางยกระดับอยู่นะครับ บ่ายสองพอดีนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมง กว่าจะไปถึงก็นู่นน่าจะเกือบบ่ายสามนะครับ รถก็จะเริ่มติดนะ บ่ายสามขึ้นไป ด่านดาวคะนองนะครับ ตรงนี้ยัง การก่อสร้างก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่เราจะเห็นเสาที่มีเหล็ก ชี้ๆขึ้นไปเนี่ยหัวเสาเนี่ยยังยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ คอเสาหรือว่าหัวเสานะครับ ขึ้นทางด่วนนะครับค่าทางด่วนห้าสิบบาทนะ ไปเก็บที่ปลายทางนะครับ มาบินด้วยครับ ก็ไปกันต่อนะครับดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ วันอังคารนะครับวันอังคารที่สิบสาม เดือนแรกของปีนะครับก็คือเดือนมกราคม ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ดูแล้วดูอีกนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับนี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับจนกว่าเราจะได้ขึ้นไปวิ่งด้านบนกันเลย นะ ไหนๆก็ขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ก็ต้องถ่ายไว้นะครับ ถ้าเราจะขึ้น ครั้งหน้านะครับหลังที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะเราจะไม่ขึ้นด่านดาวคะนองแล้วนะ ขึ้นมาจากนู่นเลยนะเซ็นทรัลหรือว่า แถว นู่นนะครับบางมดนู่นเลยนะ ก็ถ่ายบรรยากาศถนนหนทางมาให้พี่น้องดูด้วยนะครับ ถนนในกรุงเทพมหานครนะ ทางด่วนชั้นที่สามนะครับด้านบนตอนนี้เราวิ่งอยู่ชั้นที่สองนะ ข้างล่างนี่ก็ยังมีถนนอีกนะครับเส้นหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ทางด่วนนะครับถนนใต้ทางด่วนเนี่ย ก็เป็นถนนธรรมดานะครับวิ่งฟรี ภาพก็อาจจะเด้งดึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าที่วางโทรศัพท์มัน อ่ามันโยกนะครับ มันไม่แน่นนะ จริงๆอ่ากล้องนี้มันก็มีกันสั่นในตัวนะ แต่ว่าไอ้ตัววาง ตัววางกล้องนี่มันสะเทือนนะครับ มันโยกไปมาอาจจะ อาจจะทำให้ตาลายได้นะครับ สะพานพระรามเก้านะครับเมื่อ เมื่อใดที่เขาสร้างตัวเชื่อมจากพระรามสองเสร็จนะครับ สะพานพระรามเก้านี่ก็คงจะ หยุดวิ่งไปก่อนนะครับน่าจะมีการ ปิด แบบปิดซ่อมบำรุงนะครับซ่อมแซม เช็คความพร้อมนะครับ หลังจากที่ทำทาง ทางเชื่อมจากถนนพระรามสองเสร็จนะ สะพานพระรามเก้านี่ก็น่าจะ ปิดปรับปรุงนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ สะพานพระรามเก้า ปีนี้ปีหกเก้านะ สามสิบเก้าปีแล้วนะ จะไปทางพระรามเก้านะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับวันอังคารนะครับวันนี้ บ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงสองนาทีนะ ช่วงนี้รถอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบนทางด่วน เอาไว้บ่ายๆนะครับตั้งแต่ห้าโมง สี่โมงกว่าห้าโมงนี่เริ่มเยอะแล้วนะ ขับสบายนะครับช่วงกลางวัน ออกซ้ายนะครับไป บางนานะครับท่าเรือบางนา ตรงไปก็ดินแดงแจ้งวัฒนะพระรามเก้านะครับ เราจะตรงไปนะ ใครที่จะไปบางนานะครับมาถึงถึงตรงนี้ก็ออกซ้ายนะครับไปตามป้ายเลยนะครับ ไปลงนู่นเลย ถนนเทพรัตน์นะครับสี่แยกบางนา ไปชลบุรีนะครับ น่าจะเป็นหมอกนะครับ ถ้าไม่ใช่หมอกก็จะเป็นฝุ่นนะเนี่ย อันนี้ก็บ่ายสองแล้วยัง ยังมีเป็นหมอกเป็นควันอยู่นะครับ ช่วงนี้อากาศก็เย็นนะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิสามสิบสององศานะครับ ด้านขวาจะเป็นเส้นทางรถไฟนะครับรถไฟขนส่งนะครับรถไฟ บรรทุกน้ำมัน อยู่เรียบเรียบทางด่วนด้านขวานะครับ ตรง ที่มีป้ายโฆษณานะ ที่เราเห็นตึกฝั่งทางซ้ายนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเพลินจิต เพลินจิตชิดลม <coughs> ราชประสงค์นะครับราชดำริ ที่มีตึกเยอะๆนะประตูน้ำนะครับ บรรยากาศบนทางด่วนนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับนำมาฝากพี่น้อง บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะครับอชอบดูบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบดู บรรยากาศแบบนี้นะ ดูรถดูถนนนะครับ ในเมืองที่ มีตึกสูงเยอะๆนะครับมีความเจริญ นะ ถ้าเราไม่ได้เข้ามาในเมืองถ้าเราอยู่ต่างจังหวัด นะครับก็จะไม่มีโอกาสเห็นแบบนี้นะ บางทีก็ต้องอาศัยดูใน โทรศัพท์นะครับดู YouTube ดูอะไรไปนะครับ TikTok ดูอะไรพวกนี้นะ อยากรู้อะไรอยากเห็นอะไรนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ มีหมดนะ ในโทรศัพท์เครื่องเดียว มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเท่ากับว่าเรามีโลกทั้งใบอยู่ในมือนะครับ <laughs> อยากจะเห็นประเทศไหนอยากจะ อะไร ประเทศไหนอยู่ตรงไหนเป็นยังไงนะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ พิมพ์เข้ามาแล้วก็ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกดูนะครับถ้ามีเน็ตนะ ขอให้มีเน็ตอย่างเดียวนะครับกับโทรศัพท์มือถือแค่นั้น โลกทั้งใบนี่ อยู่ในกำมือเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ